ครับก็สวัสดีครับพ่อพี่น้องนะครับ ก็ มื้อนี้ครับนายตั้มก็ได้เดินทางมาที่ บ่อกบครับบ่อกบพลุงชาตินะครับ ก็ที่เคยสัญญาไว้ว่าจะทำคลิปนะครับ ก็มีคลิปหนึ่งที่ทำไปก่อนนะครับเป็นคลิปว่า สามพัน ตัวนะครับ ลงทุนจักบาทนะครับก็ สัญญาไว้ว่าจะทำอีกคลิปหนึ่งนะครับแต่ก็ ยังไม่ได้ทำนะครับเพราะว่าเพราะว่าสถานการณ์นะครับการซื้อการขายก็ ยังมีปัญหาอยู่นะครับก็ ก็ยังมีกบตกค้างอยู่นะครับมันก็ขายยังบ่เบิดนะครับก็เลยยังบ่ได้สรุปราคา ว่าได้กำไรจักบาทนะครับเพิ่นก็ได้ลง กบอีก บ่อหนึงนะครับ ก็เป็น อีกฝั่งหนึ่งนะครับก็ สี่พัน ตัวนะครับ
การเลี้ยงของเพิ่นนะครับก็เป็นการเลี้ยงแบบกระชังนะครับ กระชังในบ่อ ปลานะครับ ในบ่อน้ำนะครับ เป็น ก็ เป็นบ่อปลานิลนะครับ ข้างล่างเป็นปลานิลนะครับ แล้วก็ การเลี้ยงแบบนี้ก็ ก็ เรื่องความสะอาดนะครับก็ จัดการเรื่องความสะอาดง่ายนะครับก็ กบก็บ่ค่อยมีกลิ่นนะครับ แทบสิบ่มีกลิ่นนะครับ ก็ เศษอาหารเหลือก็ เป็นอาหารปลานิลนะครับ ในบ่อไปนะครับ
ครับการ เลี้ยงกบนะครับกับ การหาตลาดครับก็สำคัญนะครับ เพราะว่า ช่วงนะครับสถานการณ์นะครับโรคระบาดนะครับ โควิด สิบเก้า นะครับ การค้าการขายครับก็มีปัญหานะครับ ก็ หลายสิ่งหลายอย่างปิดไปนะครับเพราะเป็นร้านอาหารร้านกับข้าว หรือตลาดนะครับ การขายก็เฮ็ดให้ชะลอนะครับคือของของชาตินะครับ ฟาร์มเพิ่นก็ได้ผลรับผลกระทบนะครับก็มีกบค้างอยู่หลายนะครับเกือบ สี่พัน ห้าพัน ตัวนะครับก็ ยังรอขายอยู่นะครับ ก็การ การที่ รับลูกพันธุ์มาเลี้ยงนะครับก็ เอ่อรับที่เป็น ที่เขารับซื้อคืนก็ดีนะครับก็แบบลูกฟาร์มนะครับ เราสิได้มีหม่องขายนะครับว่า มั่นใจว่าเลี้ยงใหญ่แล้วมีหม่องขายนะครับ ก็ เป็นแนวทางครับสำหรับให้มือใหม่นะครับที่อยากสิเลี้ยงกบนะครับก็ การหาตลาดไปก่อนก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับ แล้วก็ การ เลี้ยงแบบลูกฟาร์มก็ ก็สิดีนะครับประหยัด ต้นทุนเรานะครับในการ ที่เลี้ยงบ่โดนนะครับมีคนมารับซื้อไปจังซี่ก็สิเบิด เอาล็อตใหม่เข้ามานะครับอันนี้ก็ยังค้างอยู่นะครับประมาณ โอ้ทางนี้ก็ประมาณ สี่พัน นะครับ สี่พัน กว่าตัว ก็ ใส่สัก หกตัวโลได้มั้งครับ ประมาณหกตัว ก็พร้อมขายนะครับเดี๋ยว นายตั้มจะขึ้นเบอร์โทรไว้ให้นะครับ ข้างจอนะครับ เพื่อใคร พี่น้องท่านใดนะครับ สนใจนะครับอยากได้กบ ไป อ่า ทำกับข้าวในครัวเรือนนะครับ หรือว่าที่ ได้ไปขายต่อหรือแต้ว ครับ หรือจะเอาเหมา ได้หลายเหมาบ่อะไรก็ได้นะครับเนาะ ก็ ครับก็เป็น แนวทางนะครับให้มือใหม่นะครับก็คลิปนี้ก็ ขอลากันครับเพียงเท่านี้นะครับเนาะเจอกันคลิปหน้าครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ สวัสดีครับ